สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ผมหำซำทังครับมื้อนี้กะ มือเป็น มือสามวันดีอีกหนึ่งวันเป็นงานเลี้ยงของบริษัท นะครับ ที่ทำงานอยู่มื้อนี้ ทั้งเจ้านาย เพิ่นพากันมาเลี้ยงอยู่ศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทอยู่แถว นครปฐมนะครับ ต่อเขตนนทบุรี แถวนี้ครับทางไปดอนตูม นะครับมื้อนี้ปะ เชิญเขาไปชมบรรยากาศด้านในครับพี่น้อง นี่บรรยากาศกำลังเดินเข้าห้องที่ประชุมครับ
นั่งที่โต๊ะข้างนอกได้เลยจ้ะ
อ้าวเมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็เรียกเข้ามา
กินกิน
เอาเอาเสื้อเหลืองกับเสื้อส้ม
ไปกินอาหารถอดกาวไปค่ะ
กี่คนอ่ะ พี่นางมายังยังพี่นาง ทำอะไรอยู่อ่ะ
แจ๋วมากแจ๋วมาก แจ๋วมาก ครับบรรยากาศด่วนรับประทานอาหารตอนเที่ยง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอเคไหม
ครับผมเยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก กับข้าวอร่อยมากครับ อร่อยไหมตัวนี้อร่อยไหม เจ๋วไหมเจ๋วไหม
สวัสดีค่ะ
คุณทำ หน้าตาเหมือน
แห้งค่ะ
แห้ง
อะไรขาดอะไรไปบางอย่างเลยพี่
ปาเกกินหมดยังไม่นานถาม
ยัง
โควิดมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เราอะขยันขึ้น แล้วก็มันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น จากการที่ทอดทิ้งตัวเองมานึกอยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากกินอะไรก็กินทำให้เราดูแลตัวเอง แล้วยังยังเผื่อแผ่ไปให้ครอบครัวของเราอีกนะคะทำให้เราระวังตัวมากขึ้นนะคะไม่จกข้าวเหนียวกินด้วยกันไม่ดื่มแก้วเหล้าอันเดียวกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้จากโควิดคือพวกเราไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช่ไหมคะพวกเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ของที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดใช้การได้หมดนะคะดังนั้นพี่แดงก็อยากจะให้พวกเราขอบคุณสิ่งดีๆนะคะแล้วหันไปขอบคุณซึ่งกันและกัน ยิ้มหาคนข้างๆ แล้วขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะบัดนี้นะคะ ขอบคุณคนข้างๆด้วยนะคะ บุญทั้งหลายที่พวกเราทำบุญกัน ปีนี้เราทำบุญกันหนึ่งล้านสองแสนบาท ทั้งปีตลอดปีทุกมูลนิธิ รวมทั้งการเป็นสปอนเซอร์ให้กับโรงพยาบาล และรวมทั้งน้ำใจของพวกเราที่ช่วยกัน service ช่วยกันให้ข้อมูลลูกค้าให้ลูกค้าไปด้วยดี นั่นคือบุญที่เราได้รับมากกว่าเงินเดือนที่เรามี ขอบุญทั้งหลายให้พลังกายพลังใจกับพวกเรา ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้โชคดีในทุกๆด้าน ให้เป็นที่รักที่ศรัทธาและที่เมตตาของทุกๆคน และขอให้มีความสุขในกายในใจในทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็
สาธุ
วันนี้เรามีทีมงานที่จัดอะไรดีๆให้กับพวกเราเต็มที่นะคะ ก็ขอให้พวกเราสนุกกันนะคะ ขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วิวทิวทัศน์ยามมื้อแลงครับพี่น้องหม้องพักยามมื้อแลงเพิ่งจากอบรมสัมมนาเรียบร้อยห้องพักสะอาดสะอ้านตอนนี้อยู่อาบน้ำอาบท่ากันก่อนจะเข้าไปงานเลี้ยงยามมื้อแลงอีกตอนหนึ่งครับพี่น้องเก็บบรรยากาศภาพรอบๆมาฝากพี่ฝากน้องกันจวดบ้านพี่น้องจวดจวดบ้านนี้โหผู้สาวขาวจูนพูนโอ้
แปลว่าอะไร เก่าจุนปุนแปลว่าอะไร
โอ้โห
อีดอกทองค่ะ
อีดอกมัน <laughs> มวนเสือนครับพี่น้องมื้อนี้จวดอย่างเดียวการกำลังเริ่มช่วงบรรยากาศหัวค่ำครับบรรยากาศริมแม่น้ำครับ
Check two ลล Check
แขกเรือ
Check one two two.
ไปค่ะ หมายเลขสามค่ะ พี่สายลุงค่ะ
จังใดก็ให้บอกมา
พี่สายลุงค่ะ หมายเลขสามค่ะ
จะทันลงได้มาวนเวียนมาหยอกแต่มามารู้สึกจังได้บางคนคือใจที่ได้ต้องไปได้ผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาส่องเบิ่ง
ไปค่ะพี่ปันปันหมายเลขสี่ค่ะ
อยากผู้ใดกิน
พี่ปันปันหมายเลขสี่
ผู้ใดมาแนมเบิ่งผู้ใดมาส่องเบิ่ง ความบ่ได้หากอายบ่ลงสิแปให้อายแต่บ่ก็ได้นะเกิดว่าได้ว่าใจสิเพสิเพสิเพ
ไปค่ะ หมายเลขห้าค่ะ พี่ฟ้าค่ะ วิไลพรค่ะ
ได้ว่าใจ
หมายเลขห้าค่ะ พี่ฟ้าวิไลพรค่ะ
ให้อายแต่บ่ก็ได้นะเกิดว่าได้ว่าใจสิเพสิเพสิเพ ให้อายแต่บ่ก็ได้นะ
อ่ะเชิญสาวๆออกหนึ่ง step เลยค่ะ ออก step ได้เลยจ้ะ
อยากรู้ที่เจ้ามา ที่สอบแต่อยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลองหากยังจ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจัง ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง อันบ่ได้มาแทน อันบ่ได้มาซ่อมเบิ่ง
ค่ะเราจะมาประกาศผู้ชนะอ้ายดอกและอีดอกของเรานะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ใครเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีและบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากและข่าวอยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในรอ
ไม่มีใครเหลือ
มองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นก่อนจะทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันตีป่น
แค่เธอมองฉันมองฉันมองฉันมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มา
ไปที่ไหนฉันดังคนเรียกฉันมาอำ ที่ไปฉันไม่ได้มีเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแต่อยากจะบอกให้เธอฉันมันก็มีแต่รักสิมีวันฉันเอาจะทิ้ง แต่แค่นี้ก็ไม่รักเสียงถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโบย มองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโบย ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโบย
นะครับความมวลความเสื่อในช่วงสุดท้ายของบรรยากาศ ในงานกินเลี้ยงประจำปีนะครับ หลังจากห่างหายการไม่ได้จัดมาสองปีครับ มาแล้ว จัดเข้าไป ช่วงสุดท้ายท้ายสุดของคลิปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชม มีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันใหม่ สวัสดีครับ